รงการคนละครึ่งเฟส3ค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะหลังจากที่มีการเปิดใช้บริการแอปพลิเคชัน “เป๋าตัง 10 นาทีแรกค่ะคุณผู้ชมพบว่าแอปพลิเคชันล่มและอีกหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนเนี่ยทำไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนนะคะต้องไปต่อคิวที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตนแทนอีกฝั่งหนึ่งค่ะในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้คนที่ใช้แอปพลิเคชัน “เป๋าตัง มีจำนวนน้อยกว่าที่คาดไปมากเลยค่ะ ภายหลังที่กระทรวงการคลังได้โอนเงินก้อนแรกในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จำนวน 1,500 บาทเข้าไปในแอปพลิเคชัน “เป๋าตัง ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะและเปิดให้เริ่มใช้งานตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปเมื่อวานนี้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ต่างพากันเข้าไปเช็คสิทธิ์ค่ะแล้วก็ตรวจวงเงินก้อนแรกแต่ก็พบปัญหานะคะคุณผู้ชมคือแอปพลิเคชัน “เป๋าตัง ใช้งานไม่ได้ซึ่งเป็นเหมือนกันเกือบทุกพื้นที่โดยธนาคารกรุงไทยแจ้งว่าอาจเกิดจากผู้ใช้ยังไม่ได้อัพเวอร์ชันล่าสุดและยังไม่มีการยืนยันตัวตน ซึ่งในประเด็นการยืนยันตัวตนค่ะคุณผู้ชมพบว่าเป็นปัญหาในหลายพื้นที่ด้วยกันเพราะว่าหากยืนยันตัวตนไม่ได้ก็จะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน “เป๋าตัง ได้และอาจทำให้ได้รับโอนเงินล่าช้าด้วยอย่างที่จังหวัดตรังค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ตรังกันสักหน่อยนะคะพบว่ามีประชาชนจำนวนมากเข้าแอป “เป๋าตัง ไม่ได้เนื่องจากยังไม่ได้ยืนยันตัวตนหรือยืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์มือถือของตนเองไม่ได้ทำให้ต้องนำบัตรประชาชนมารอคิวยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยแบบนี้โอ้โหหลายคนเลยนะคะคุณผู้ชมขณะที่บางคนเนี่ยก็ได้รับข้อความบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วโปรดใช้สิทธิ์แอปพลิเคชัน “เป๋าตัง ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมค่ะแต่พอนำแอปพลิเคชันไปใช้จ่ายจริงๆอ่ะกลับใช้ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงของชาวบ้านที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะ
ใน message อะคือได้แล้วแต่พอเปิดเข้าไปอะไม่ได้
อ๋อค่ะอืม
ซึ่งก็เลยต้องมาทำนี่เนี่ยมันจะขึ้นว่าไม่พบข้อมูลมันเนี่ย
อ๋อเหรอคะนะ
แต่จริงๆแล้วในแอปอะมันขึ้นว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จ
อ๋อ อืม
วุ่นๆเลยนะเมื่อวานนี้นะครับที่สำคัญ
ตั้งแต่ช่วงเช้า
คนที่ลงทะเบียนครั้งแรกบอกว่าโอ้โหตอนรอบแรกเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยไม่วุ่นขนาดนี้เลย
ครับ
ครั้งนี้มาวุ่นวายลงทะเบียนใหม่ด้วยนะฮะแล้วต้องไปยืนยันตัวตนแล้วไม่ใช่ยืนยันในแอปนะต้องไปยืนยันที่ตู้ ATM หรือที่ธนาคารอีกต่างหาก
อืม ใช่
ก็ทำให้ต้องออกไปนอกบ้านนะคุณผู้ชมก็ไปเสี่ยงกันอีกนะคะซึ่งปัญหาที่พบแบบนี้เข้าใช้แอปพลิเคชันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตรังเท่านั้นค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเขาก็บอกว่าคนละครึ่งเฟส 3ไม่คึกคักเหมือนกับเทียบกับโครงการเราชนะและม.33 เรารักกันที่เพิ่งสิ้นสุดไปเพราะว่าโครงการนี้จะต้องมีการเติมเงินเข้าไปในระบบก่อนซึ่งบางร้านค่ะพบว่ามีผู้ใช้คนละครึ่งเพียงไม่กี่รายแต่ก็ยังคาดหวังว่าโครงการคนละครึ่งนี้จะช่วยเพิ่มยอดขายได้บ้างนะคะไปฟังเสียงสะท้อนของพ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยค่ะ
โอ้ยมันผ่านมาดีกว่านี้นะตอนเช้ามาจะคึกคักกว่านี้นี่วันนี้ไม่คึกคักเลย
อา อะฮะ เพราะว่า
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องเติมเงินด้วยมั้งเนาะ
<laughs> สงสัยจะต้องเติมเงินด้วยก็เลย
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็คาดหวังนะคะว่าโครงการนี้จะมาเข้ามาช่วยพยุงนะให้มีการซื้อขายได้บ้างนะคะคุณผู้ชมทีนี้ทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส3จะให้สิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 บาทตลอดโครงการซึ่งงวดถัดไปก็จะมีการโอนเงินเข้าไปอีก 1,500 บาทจะโอนในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งสามารถทบสิทธิ์ใช้ได้นะคะตลอดสิ้นสุดโครงการไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ค่ะโดยเฉพาะรายใหม่จะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อนการใช้งานทุกครั้งแล้วถ้าเกิดยืนยันตัวตนไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งปัญหาคือต้องไปอัปเดตก่อนนะอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนค่ะ